สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำแบบทดสอบความรู้หลังการอบรมนะคะ เมื่อกี้ทำไปรอบหนึ่งแล้วเด้งออกนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำตามหอมหมีไม่กัดนะคะทำตามเราได้นะคะ เราใส่อีเมลเข้าไป เขาถามอีเมลก็ตอบนะ แอบดูอีเมลใช่ไหมดิ Easy Biology เนี่ยเติม for you ส่งจดหมายรักมาได้นะคะ เดี๋ยวอย่าส่งมาด่านะเว้ย ใจเย็นๆนะโอเค นี่ก็ติ๊กเป็นนางสาวนะคะ กรอกเฉพาะชื่อ อันนี้เราก็กรอกไปชื่อนามสกุลเพศ เลขประจำตัวประชาชน ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวเรากรอกกัน โอเค เดี๋ยวเราบันทึกต่อ แล้วก็ใส่ตำแหน่งไป แล้วเราก็ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างจ้ะ แล้วเราก็กดถัดไป ถัดไป มาขึ้นหน้าจอใหญ่ดิ ชื่อหน่วยงานกรอกเฉพาะชื่อโรงเรียน เช่น บ้านกุดแลบ โอเค ดิฉันมาจากโรงเรียนวัดสแก ไป อยู่เขตไหน ทำใจดู นี่ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนทุกๆไม่ต้องตามฉันก็ได้นะคะ ก็กรอกไป แล้วก็กดถัดไป ชุดนี่เขาบอกที่มีดอกจันเขียนว่าจำเป็น บอกเปิดให้ทำถึงพรุ่งนี้นะคะ 8 พฤษภานะคะ เวลา 18 นาฬิกานะคะ ทางเว็บไซต์ภายใน และประกาศผลพิมพ์เกียรติบัตรภายในวันที่ 10 อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ให้ทำงานเรามาดูข้อหนึ่ง เรามาทำเรานะคะ ไม่รู้ได้กี่คะแนน เดี๋ยวเรามาดูกัน มาลุ้น มาช่วยกันลุ้นนะคะ ว่าจะได้กี่คะแนนนะคะ ถ้าได้คะแนนดีก็ทำตามหมดเลยจ้ามาดู มีอะไรเนี่ย เตรียมกระทรวงศึกษาธิการ ยกเว้นข้อไหน ยกเว้นนะ มันก็มีสามารถมี ที่จำได้นะ นึกก่อน on site ออนไลน์ on air ไม่มี on time นี่ตอบแม่เลยไป ต่อมา การจัดการเรียนการสอนช่วงโควิด บริบท มันมี 80 20 อ่ะ ฉันจำได้ ฉันตอบ 20 เฮ้ยมันไม่มี 80 ไง สถานศึกษาให้เริ่มทดลองสถานการณ์วันไหน วันที่ 18 พฤษภาใน ไป สถานการณ์การระบาดโควิด เตรียมความพร้อมในการใช้ช่องทางการเรียนรู้ผ่านทีวี กี่ช่อง ตัวเลข เฮ้ย เฮ้ย จะดีเหรอ ลอง <laughs> ไป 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 ต่อไป สพท จุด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 กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน ไว้เป็น 4 ระยะ มันมีในสไลด์เตรียมพร้อม นี่ไม่มีอันนี้ ไม่มี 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 ผู้อำนวยการโรงเรียนมีภารกิจอะไร ยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นข้อไหน ตอบใช่ใช่ใช่ ส่งครูเข้าอบรมพัฒนาต่างจังหวัดบ้าตอนนี้เขาไม่ให้ไปไหน โอ้ย ไป ช่วงโควิดยกเว้นข้อไหน ไลฟ์ถูก rerun สองรอบใช่ รอบแรกนี้ ไลฟ์ไม่มีไลฟ์ไลฟ์9 โมงอะไรนะ ข้อใดไม่ถูกต้อง โอ้โหโจยาว อ่าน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 ไม่คลี่คลาย หากวันที่ 1 กรกฎาคมไม่คลี่คลาย โรงเรียนขนาดเล็กถ้าเขาบอกไม่คลี่คลาย ผู้ติดเชื้อสามารถให้ผู้อำนวยการเขต ไม่ได้ ยังไม่คลี่คลายจะไปเปิดได้ไงเนาะ โควิด 19 นะคะ กลุ่มนักเรียนม.1 ม.4 สมัครเข้าโรงเรียนไง นี่ไหมนักเรียนใช้ชื่อที่อยู่ผู้ปกครองจะไปสมัครอ่ะ ปึ๊บ ข้อใดไม่ใช่แนวทางการจัดการเรียนการสอนการแพร่ระบาดของโควิด เมื่อกี้ไง on site on line on air นี่มี on time ไม่มี ผู้อำนวยการสถานศึกษามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน ยกเว้นข้อไหน ปึ้ม แนวปฏิบัติในการเตรียมความพร้อม ประสบความสำเร็จยกเว้นข้อไหน นี่ใช้ให้ผู้ปกครองตรวจเองแล้วตรวจให้ปุ๊บ แนวปฏิบัติการเรียนการสอนทางไกลในช่วงโควิดครูผู้สอนต้องมีบทบาทข้อไหน เฮ้ยมีถูกข้อถูกข้อ ไป ข้อใดเป็นแพลตฟอร์ม Deep แนวทางปฏิบัติในข้อใดเป็นบทบาทสำคัญของครูในการจัดการเรียนการสอน ทางไกลช่วงรายวัน นี่ไหมว่าติดต่อสื่อสารรายวันไป ครูควรดำเนินการอย่างไร ติดต่อตามช่องทางที่ได้นัดหมายค่ะ แนวทางปฏิบัติใดส่งเสริม ให้การสอนทางไกลประสบความสำเร็จ ครูควรดูก่อนนะครูดูวิดีโอล่วงหน้าเตรียมความพร้อมนะคะ ช่องนี้ลงท้ายด้วยเกี่ยวกับการศึกษา DLTV ไป .ac.th การจัดการเรียนการสอนทางไกล พบปะนักเรียนและผู้ปกครองรายสัปดาห์นะคะ ไปต่อการจัดการเรียนการสอนระบาด นี่ไงพบครูรายสัปดาห์ครูและผู้ปกครองควรดำเนินการอย่างไร เขามีอะไรแฟ้มๆมารับส่งแฟ้ม โอมนะโมธัมโมสังโฆขอให้ส่งได้ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณขอบคุณดูคะแนนมาได้ดูคะแนนมาได้